สวัสดีค่ะ Good morning ค่ะ วันศุกร์อากาศดีค่ะ สวัสดีนะ วันนี้นะคะขออนุญาตขอโทษไว้ก่อนเลย เพราะว่าเสียงของผู้อ่านไม่มีแล้วนะคะ ค่ะ สวัสดีจากช่องนางฟ้า Random of Love นะคะ วันนี้นะคะเราจะมี topic น่ารัก แล้วก็เศร้า อมเศร้าปนหวานปนแบบว่าดราม่านิดๆนะคะ แต่ว่าจะเน้นไปทางเศร้าก็ได้ค่ะ ใช่ topic ของเราในวันนี้คือ เจ็บกี่ครั้งก็ยังรักเธอค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ตัวเลขนะคะของเดือนแล้วก็วันนะคะ ก็คือตัวเลขเดือนมกราเดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือน 6 เดือน 8 ค่ะ สำหรับคุณที่มีตัวเลขอยู่ในราศีเดือนที่บอกได้หมดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวันหรือว่าปีนักษัตริย์ใดนะคะ ใช่ค่ะ มาเข้า topic กันเลยดราม่าเจ็บกี่ครั้งก็ยังรักเธอค่ะ ค่ะ คุณคนสวยทุกคนที่เข้ามาฟัง random นี้นะคะ รู้ไหมคะว่าตอนนี้นะคะ มีคนแอบคลั่งรักคุณอยู่ค่ะ แบบแต่ไม่บอกคุณ แบบมีคนแอบเก็บคุณไปคิดถึง ไปเพ้อ ไปฝัน แล้วก็อยากวนเวียนเข้ามาอยู่ในชีวิตคุณ คนคนนั้นนะคะ เขาคือใคร เขาเป็นคนที่คุณเคยบอกเลิก จบไป เลิกคุย เคยคุย เคยมีความสัมพันธ์ดีๆ ไม่ว่าคุณจะมี something แล้ว หรือว่ายังไม่มี something หรือว่าคนที่เคยแค่เข้ามาทำให้หัวใจคุณกระชุ่มกระชวย แต่แล้วมันก็มีเรื่องที่ทำให้คุณทั้งสองคนจบเลิกลากันไป ไม่ว่าจะกี่วัน กี่เดือน กี่ปีนะคะ เขาคนนั้นไม่เคยแบบว่าไม่คิดถึงคนเลย แต่เขารู้ว่ากลับเข้ามาไม่ได้ เพราะว่าแบบกลับมาเขาคุณก็ไม่เลือกเขา หรือว่าเขาก็ไม่รู้ว่าคุณจะชอบเขาหรือเปล่า แต่เขาจะสู้ค่ะ คนที่จะกลับมาในชีวิตคุณที่คุณจบไปค่ะ คนเก่าๆ ไม่ว่าเขาจะทำให้คุณเสียใจ หรือคุณทำให้เขาเสียใจ เขาจะลองสู้ดูสักตั้งค่ะ แล้วบอกกับตัวเองว่าถ้าเจ็บอีกครั้ง ได้รักเธอก็ไม่เป็นไร ใช่ เขาจะกลับมา take action ติดต่อเข้ามาภายในเนี่ยแหละค่ะ มิถุนากรกฎาสิงหากันยา 3-4 เดือนนี้เขาจะหาวิธี take action กลับมาแบบ เพราะว่าเขาทนไม่ไหวกับการที่คิดถึงคุณหรือว่าคลั่งรักคุณ เขาอาจจะเคยแบบว่าทำให้คุณเสียใจ เคยเฉยเมย ไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ หรือว่าไปสนใจโฟกัสเรื่องงานเรื่องอื่นจนคุณแบบทนไม่ไหว ต้องแบบว่าเดินจากมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ การกลับมาของเขาครั้งนี้นะคะ เขาจะเข้ามาเติมเต็มสิ่งที่คุณเคยขาดหายไป เวลาที่คุณไม่ได้ เขาจะให้เวลากับคุณคนเดียวเลย อะไรที่แบบคุณไม่เคยได้จากเขา เขาจะพยายามเก็บเงิน เพื่อที่แบบว่าซื้อสิ่งนั้นให้คุณ สมมุติคุณเคยพูดไปว่า คุณอยากได้หมี น้องหมีหนึ่งตัวอะไรเงี้ย เหมือนแบบผู้อ่านชอบสะสมหมีสตาร์บัคอะไรเงี้ยเขาอาจจะแบบว่า อยากได้หมีใช่ไหม คอลเลกชันเก่าๆใช่ไหม เดี๋ยวไปตามล่าตามหาให้ ใช่ค่ะ อะไรที่คุณเคยชอบ เขาจะแอบเซอร์ไพรส์คุณ แอบเก็บตังค์แบบว่าหามาให้คุณอะไรอย่างเงี้ยนะ คนคนนั้นจากที่แบบ ไม่เคยโรแมนติก ไม่เคยพูดคำว่ารัก คิดถึงที่รักหรืออะไรกับคุณ เขาไม่เคยแสดงออกสิ่งนี้ เขาจะกลับมา take action ให้คุณ แล้วก็จะบอกความรู้สึกจริงๆ ที่เขามีต่อคุณข้างในแบบ สมมติว่าคุณเปิดโอกาสให้เขานะคะ เขาจะบอกว่า โอ๊ยที่ผ่านมานะ แบบใจจะขาดอะคิดถึงมาก แบบคลั่งมาก คลั่งรัก แบบอยากเจอ อยากให้เธอได้ยินว่าแบบ เราแบบรู้สึกยังไงกับเธอ อยากกอด อยากกระซิบข้างหูว่าแบบ ที่รัก พี่รักน้องมากนะ พี่คิดถึงน้องมากนะ อะไรแบบนี้ค่ะ อะไรที่คุณไม่เคยแบบว่าได้รับจากเขา เขาจะถ่ายทอดความรู้สึกทุกอย่างที่แบบผู้ชายคนหนึ่งแบบ อยากจะทำกับผู้หญิงคนหนึ่งให้หมด แล้วคุณจะได้รู้ว่าคนคนนี้แบบจะกลับมาคลั่งรักคุณ ต่อให้คุณจะไม่เลือกเขาหรือว่าจะเลือกเขา แค่คุณให้โอกาสให้เขาได้แสดงออก เขาต้องเจ็บกี่ครั้ง เขาก็ยังรักคุณ เขาก็ยอมที่จะเจ็บเพื่อได้กลับเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ คนคนนี้นะคะ ในเวอร์ชั่นใหม่คือเขาวางแผน เขารู้อยู่แล้วว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะแบบเลิกลากันไปกี่วันกี่เดือนกี่ปี คือแบบเขาลืมคุณไม่ได้เลย คุณแบบเข้าไปป่วนไปแบบว่าทลายกำแพงความรักที่เขาตั้งไว้ว่าเขาจะแบบไม่จริงใจกับใครแล้ว ไม่อยากจะทุ่มเทใครแล้ว แต่เขาก็แบบคือคุณจะไปทำแบบเหมือนแบบว่าไปกระซิบในหัวเขาว่า เธอลืมไปแล้วเหรอ ยังมีฉันอยู่นะ อะไรเงี้ย ใช่ ชื่อของคุณ แบบ ทุกสิ่งน้ำเสียงหรือว่าแบบใบหน้าของคุณมันจะเข้าไปแบบว่า ทำให้โสดความรู้สึกเขาแบบว่าสั่นคลอนไปหมดค่ะ ใช่ ขอให้คุณรู้ว่าหลังจากนี้นะคะ คนเก่าๆที่คุณเคยจบไป เทไป แล้วก็เลิกลาไปในอดีต เขาจะกลับมาดึงคุณคืนค่ะ ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จ ไม่ว่า เขากลับมาครั้งนี้เขาจะต้องเจ็บกว่าเดิมหรือว่ายังไงเขาก็ยอมค่ะ ความเจ็บปวดแลกกับความสุขที่เขาจะได้รับยังไงมันก็คุ้มค่ะ ใช่ ให้โอกาสเขาลองดูนะคะว่าแบบ การ take action ของเขาครั้งนี้จะทำให้คุณมีความสุขได้มากแค่ไหน เรื่องเก่าๆนะคะ อดีตที่มันเคยเจ็บปวดใช่ มันก็แบบฝังใจคุณ แต่ว่า ถ้ามันไม่ได้แบบว่าเป็นเรื่องใหญ่โตแบบเขาแบบไปแบบว่า โอ้โหแบบ ไปแอบทำคนอื่นท้องมา หรือว่าแบบไปคบแบบ 2-3 คนในเวลาเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอกาสนะ ก็ลองดูว่าคุณจะให้หรือไม่ให้ค่ะ คุณคนสวย คุณมันสวยเลือกได้ คุณฮอต คุณแซ่บ คุณโสด คุณน่ะยังไงก็ได้อยู่แล้ว เขารู้อยู่แล้วว่าคุณน่ะที่หนึ่งในใจของทุกคน ถ้าหากใครได้เข้ามาในชีวิตคุณ แต่ว่า คุณคือที่หนึ่งของเขาเช่นกันค่ะ เขาจะกลับมา มอบความรัก มอบกุหลาบทั้งสวน แล้วก็ขุดหลุมไว้รอบตัวคุณเลย รอว่าเมื่อไหร่คุณจะเดินพลาดลงไปตกหลุม แล้วเขาก็จะกระโดดทับต่อเลยค่ะ ใช่ ครั้งนี้ถ้าหากว่าคุณยอมเปิดใจและ กลับมามีความสัมพันธ์แบบมาคุยกันแบบ คุยกันเปิดใจคุยกันทุกเรื่อง เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปอีกแล้ว ไม่ว่าคุณจะดื้อแค่ไหน คุณเสร็จแน่ ใช่ เสร็จแน่ๆ คุณจะต้องแบบว่า กลับไปคลั่งรักเขาบ้าง เพราะว่าเขาจากที่แบบเคยเงียบๆนิ่งๆแบบ อยู่เหมือนแบบพระอิฐพระปูน อะไรที่เขาไม่เคยทำ เขาจะทำ เขาจะ take action หมด อ๋อ คุณชอบคนโรแมนติกใช่ไหม ได้ ได้ เดี๋ยวจะโรแมนติกให้แบบว่าจัดเต็มให้แบบว่าทุกรูปแบบ อะไรแบบนั้นเลยค่ะ คุณชอบทานอะไร แบบเขา ถ้าเขาทำให้ได้ เขาก็จะทำให้คุณทาน ใช่ ทำไมในห้องถึงมีแมลงวันบินเข้ามา1ตัว ปกติมันไม่มีแมลงอะไรเลยนะ โอเค ใช่ค่ะ คนที่เขาจะกลับมาในชีวิตคุณนะคะ เขา จะมามอบความรัก ความแบบว่าอัดอั้นตันใจที่แบบอยู่ในหัวใจห้วงลึกแบบเขาจะบอกกับตัวเองว่าเขาขาดคุณไม่ได้แล้ว ไม่ว่าแบบคุณจะอยู่ในชีวิตเขาในรูปแบบไหน เขาจะทำสำเร็จหรือไม่ แต่เขาจะทำค่ะ ใช่ค่ะ คุณคนสวยผู้น่ารัก ให้โอกาสเขาลองดูนะ คนคนนี้ถ้าเขาไม่ได้แบบทำผิดมหันต์กับคุณมาก แค่แบบเทจบไป หรือว่าแบบอย่าใจร้ายกับเขานะคะ เขาฝาก นางฟ้า Random of Love มาบอกว่าให้คุณให้โอกาสเขาด้วยนะ เขากลับมาแน่นอน แน่ๆ มิถุนากรกฎาสิงหา เตรียมรอการ comeback ของคนเก่าของคุณเลยค่ะ ใจคุณน่ะรู้ก็คือรู้อยู่แหละว่าแบบเอ้ยลึกๆคุณก็แบบชอบคนนี้แต่ว่าที่ผ่านมาเขาก็ไม่ได้ทำแบบให้คุณในแบบที่คุณอยากได้ทั้งหมดไงแต่ครั้งนี้เขาจะทำให้คุณหมดเลย แค่แบบต่อให้คุณไม่บอกเขาก็จะทำค่ะ ใช่ จากที่แบบไม่มีคำพูดหวานๆเขาก็จะแบบส่ง คำพูดหวานๆหรือว่าสติกเกอร์หวานๆหรือว่าการกระทำหวานๆสื่อสารมาให้คุณรู้นะคะ ใช่ค่ะ Random วันนี้สำหรับ ช่องนางฟ้า Random of Love ขอให้ทุกคนมีความสุขกับความรัก เป็นวันศุกร์ที่อากาศดี ขอให้ทุกคนเดินทางไปไหนปลอดภัยนะคะ รักและคิดถึงผู้ฟังเสมอทุกคนเลยค่ะ ไม่ว่าทุกคนจะแบบฟังจบแล้วอยากจะคอมเมนต์อะไรหรือไม่คอมเมนต์อะไร ผู้อ่านยินดีแล้วก็เต็มใจเสมอขอแค่ฟังก็พอนะ จะได้เป็น inspiration เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านทำคลิปต่อๆไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณคนสวยหรือว่าคุณผู้ชาย หน้าตาดีทุกคนขอให้มีความสุขกับสิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ